ช่วง 7 วันอันตราย พี่ตำรวจสภ.บางปะกงขยันขันแข็งกวดขันเข้มงวด ตั้งด่านสกัดเหล่านักดื่มบริเวณเข้าตลาดโรงสี เพียงแค่ 3 ชั่วโมง ก็รวบสายปาร์ตี้นักดื่มนักดริงไปหลายราย แต่กว่าจะยอม
เป่าดิ เป่ายาวๆ เป่าแรงๆดิ แรงๆยาวๆดิหนุ่มเอ้ย อีก เป่าอมให้ลึกๆดิหนุ่มเอ้ย โอเค153
ไม่รอดล่อไป150 กว่า เขาให้แค่50แล้วลีลาแต่ละคนนี่ก็เหลือร้าย ให้เป่าไม่ใช่ให้ดูด ไม่ใช่หลอดชานมไข่มุกครับ
พี่ไม่เป่าอ่ะพี่เป่าเป็นไหมแต่พี่ไม่เป่าไง พี่เอาลิ้นดันไว้เนี่ยผมก็เห็นอยู่เนี่ย เป่าลมมันก็ออกดิ ไปหวานแบบเราใช้ไม่ได้เป่ายาวๆพี่เป่าเป็นไหม พี่ไม่เป่าอ่ะ ไม่เป่าพี่ไม่เป่าดีๆพูดลมหายใจลึกๆกั้นไว้แล้วอมแล้วก็เป่า อ่ะ เนี่ยเป่าก่อนแล้วสูดลมหายใจลึกๆก่อน กั้นไว้เนี่ยกั้นหายใจไว้ อมแล้วก็เป่า ยิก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  ได้ไหม
แค่นี้แหละ
ลองดูก่อน ไม่ที่โบแหวนด้วย ไม่เอาวอแหวนไหม
เท่าไหร่
152
กว่าจะได้ช่างยากเย็นเล่นเอาซะเหนื่อย พี่ตำรวจเขามองจากสภ.ก็รู้ว่าเมา
ก็ไปซื้อเบียร์แล้วก็โผล่มานี่ไง ก็เบียร์ที่กินจะได้บอได้นะยังกินไปเดียวเอง
ไปซื้อของพายอีก
เมียเขาซื้อหอยแมงภู่ไปเขาไปซื้อหอยแมงพาไปไง
โธ่ไม่ต้องโทษเมียโทษตัวเองก่อน ชอบดื่มแล้วขับนัก ทีนี้อดทั้งดื่มอดทั้งกินหอยแมลงภู่ฉลองปีใหม่เลยสภาพ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ